สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับครูมิ้ม
และครูก้อยค่ะ
คุณครูจะพาเด็กๆไป
เรียนรู้พยัญชนะไทย
ในกิจกรรม
ภาษาสนุก
ครูก้อยกำลังจะไปไหนคะ
ครูก้อยกำลังจะลงเล่นน้ำค่ะ มาทะเลก็ต้องเล่นน้ำสิคะ ถึงจะสนุกค่ะครูมิ้ม อุ้ย
อะไรคะ
อุ้ย ตัวอะไรคะครูมิ้ม
โอ้ รูปปั้นนางผีเสื้อสมุทรค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปคือ ยอยักษ์
ยอเอ๋ยยอยักษ์ ยอยักษ์ตัวใหญ่ มองเห็นแต่ไกล ตัวใหญ่เสียงดัง
ยักษ์เป็นอมนุษย์พวกหนึ่งที่ลือกันว่ามีรูปร่างใหญ่โตน่ากลัวมากค่ะ
เชื่อกันว่ายักษ์มีเขี้ยวดุร้ายชอบกินสัตว์เป็นอาหารค่ะ
และยักษ์ตัวโตไม่พอนะคะ ยังเสียงดังหน้าบึ้งด้วยค่ะ
น่ากลัวมากๆเลยค่ะ คุณแม่เคยเล่านิทานเกี่ยวกับยักษ์ให้ครูก้อยฟังด้วยนะคะครูมิ้ม
ใช่ค่ะ คุณครูก็เคยเล่านิทานเกี่ยวกับยักษ์ให้ฟังเหมือนกันค่ะ แต่สมัยนี้เราจะเห็นแค่รูปปั้นยักษ์นะคะ
เด็กๆเคยเห็นรูปปั้นยักษ์ไหมคะ ใครเคยเห็นช่วยยกมือให้ครูก้อยดูหน่อยค่ะ
พยัญชนะที่ตรงกับภาพยักษ์คือ ยอยักษ์
ยอยักษ์อ่านออกเสียงว่ายอ
ยอยักษ์อ่านออกเสียงว่ายอ เดี๋ยวเรามาลองเขียนยอยักษ์กันดูนะคะ ล้อเกวียน น้ำไหลลงมา ยิงปืน ยิงธนู น้ำไหลลงมา ยิงปืน จรวดขึ้น ทำได้ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคะ สิ่งต่างๆรอบตัวของเราที่มีเสียงพยัญชนะของคำที่ขึ้นต้นด้วยยอยักษ์มีคำว่าอะไรบ้างคะ
มีคำว่า ยอยักษ์ยอ
ยอยักษ์ยอ
ยอยายอ
ยอยายอ
ยอยุงยอ
ยอยุงยอ วันนี้คุณครูมีเพลงยอยักษ์มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเพลงกันก่อนเลยค่ะ
ยอเอ๋ยยอยักษ์
ยอเอ๋ยยอยักษ์
เจ้ายักษ์เขี้ยวใหญ่
เจ้ายักษ์เขี้ยวใหญ่
ถือกระบองแกว่งไป
ถือกระบองแกว่งไป
ใครๆเกรงกลัว
ใครๆเกรงกลัว
จะดีจะชั่ว
จะดีจะชั่ว
น่ากลัวทุกตน
น่ากลัวทุกตน
ทุกตนทุกตนทุกตน
ทุกตนทุกตนทุกตน เดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกันนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้ว มิวสิกมา
ยอเอ๋ยยอยักษ์ เจ้ายักษ์เขี้ยวใหญ่ ถือกระบองแกว่งไป ใครๆเกรงกลัว จะดีจะชั่ว น่ากลัวทุกตน ทุกตนทุกตนทุกตน
อีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ
ยอเอ๋ยยอยักษ์ เจ้ายักษ์เขี้ยวใหญ่ ถือกระบองแกว่งไป ใครๆเกรงกลัว จะดีจะชั่ว น่ากลัวทุกตน ทุกตนทุกตนทุกตน
สนุกไหมคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูมิ้มและครูก้อยขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตาม
ว่าในครั้งต่อไป ครูมิ้มและครูก้อยจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆอีกนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย